ผมเคยล้างพอร์ตมาก่อน ผมปั้นพอร์ตจาก สามพัน ไป
โอ้
หมื่นเหรียญ แล้วผมก็ถอนกำไรออกมา
ครับเนี่ย
แล้วก็เอาหมื่นหนึ่งอะที่กำไรอะไปเทรด แล้วปรากฏไอ้หมื่นหนึ่ง <laughs> สุดท้ายหมดเลย หายหมดเลย
เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่ไปถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ดาวลงมาเนี่ยทำยังไง
พอร์ตผมลบไปประมาณ สองสามพันเหรียญครับภายในอาทิตย์นั้นนะพอผมกำไรหายไปหมดอะไม่ไม่ดูกราฟไปเลยพักไปประมาณ สามสี่ เดือนโฟกัสที่ตัวเองอะครับคำตอบอยู่ที่ตลาดเองว่าว่ามันจะให้หรือเปล่า เพราะว่าตลาดนะครับมีเวลาให้คุณเทรดตลอดไปสิ่งสำคัญคือเงินทุนนี่แหละคือเงินทุนเรามันเหมือนกระสุนนะครับที่จะเอาไปออกรบอะถ้าเราไม่มีกระสุนเนี่ยเราไปออกรบไม่ได้
ตลอด สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ
พบกับผมนะครับอาจารย์เชวิท QRS นะครับวันนี้เราก็เป็น อี พี พิเศษเลยนะครับซึ่งเราจะมาสัมภาษณ์กับผู้ชนะ QRS Trade Battle นะครับที่หนึ่งยินดีต้อนรับนะครับคุณ เอ วัน นะครับหรือว่าคุณจัมเปอร์นั่นเองขอบคุณคุณจัมมากๆนะครับที่วันนี้เนี่ยเป็นเกียรติมาที่ตึก QRS ของเราเลยนะครับได้ข่าวว่ามาไกลจากระยองเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมนั่งเอ่อนั่งรถโดยสารมาเพื่อการนี้เลย
อ๋อ <laughs> อยากให้เล่า background นิดนึงนะครับว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็มาเป็นเทรดเดอร์ได้ยังไงครับคุณจำ
background ผมผมก็ไม่ไม่ได้เป็น full time trader นะครับก็ก็คือผมมามีมีธุรกิจส่วนตัวที่ที่ผมมาเป็นลูกจ้างของบริษัทตัวเอง เพราะว่าบริษัทผมก็เป็นธุรกิจขนาดเล็กเนาะผมก็ตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองทำงานนะครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็
เก๋มาก
แล้วก็อาศัยเวลาว่างมามาเทรดนะครับไม่ได้เทรดตลอดเวลาเพียงแต่ว่าช่วงช่วงช่วงแข่งเนี่ยอาจจะเฝ้ากราฟบ่อยหน่อยครับ
อืมเน้นนิดนึง
<laughs> นิดนึงครับ
<laughs> ตอนแรกมาเนี่ยเพิ่งเริ่มเข้ามาเทรดโดยที่แบบว่าไม่ได้เป็น full time trader ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าต้องมีเทคนิคที่ไม่ธรรมดานะที่แบบว่าคว้าที่หนึ่งได้
ก็ผมใช้คำว่าเราตกผลึกในในเทคนิคที่เราใช้แล้วกันครับ
อืม
จริงๆเทคนิคที่ผมใช้ก็เป็นเทคนิคที่หาได้ตามอินเทอร์เน็ตแหละแต่เพียงแต่ว่าเราอยู่กับมันมาสักระยะหนึ่งเราก็ตกตกผลึกในความเข้าใจของเราได้
เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องของเทคนิคการเทรดนะซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้แน่ๆนะครับซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าอยากให้คุณจำเนี่ยเล่าย้อนนิดนึงว่ารู้จักการแข่งของ QRS Trade Battle ได้ไง
ก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเหมือนพรหมลิขิตเหมือนกันนะครับ
อ้าว
อ่า
ยังไงอยากรู้เลย
<laughs> ต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะผมมาเพิ่งมารู้จักโบรกเกอร์ QRS เนี่ยเมื่อตอนต้นปีประมาณเดือนกุมภาอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเรารู้จักกับโบรกอ่ะแล้วก็พอดีมันมีรายการแข่งอันเนี้ยเข้ามาพอดีเหมือนเดิมเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะว่าตอนนั้นเรารู้สึกเทรดแล้วมันเหมือนอยากจะมีอะไรให้มันตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับก็เลยลงสมัครเข้าร่วมการแข่งขันดู
อืม เออ อืม แล้วเป็นไงได้ความตื่นเต้นไหมฮะ
อ๋อตื่นเต้นเยอะเลยครับ
<laughs> มันมีอะไรที่ต่างจากการเทรดปกติบ้างในมุมมองของพี่จำสำหรับการแข่งเทรด
ถ้าเรื่องของเทคนิคครับก็จะไม่ต่างกับที่ที่เทรดเองโดย โดยทั่วๆไปนะครับก็คือใช้เทคนิคใช้หน้าเทรดอะไรเดียวกันเลยแต่ที่ต่างน่าจะเป็นเรื่องของความคาดหวังดีกว่า
เราจะต้องรักษาอันดับอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะจริงๆอันนี้ผมก็เคยผ่านประสบการณ์มาเหมือนกันนะครับเรื่องของการแข่งนะมันจะมีอารมณ์ประมาณว่าพอเราติดอันดับแล้วเนี่ยอยู่ในชาร์ตแล้วเนี่ยแล้วพอมีคนไล่มาเราจะเริ่มอยากจะไปพยายามให้มันได้มากขึ้นก็อยากจะเข้าไปเทรดแบบคันไม้คันมือแล้วเกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ ครับ อ่า อ๋อผมผมก็เป็นครับใน
โอ้เป็นเหมือนกันแล้วอย่างนี้แบบว่าจัดการความรู้สึกอย่างเงี้ยได้ยังไง
ในรายการ พูดง่ายๆคือโดนโดนตลาดสั่งสอนนะครับ
โดนตลาดทางตอนตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณจำอะขึ้นมาระดับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณสองวีคแรกแล้ว
<laughs> ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อยากให้เล่าช่วงสองวีคแรกหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือทำยังไงมันถึงดีขึ้นมา หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ได้
ช่วงอาทิตย์แรกอะครับกลยุทธ์ของผมอะคือผมอะต้องพยายามทำกำไรให้มีต้นทุนในการเอาไปเทรดหลอตเยอะๆก่อนโดยที่เวลาขาดทุนมาอ่าเงินต้นผมอะมันจะไม่ลดถ้าเป็นทองก็รู้สึกผมจะเทรดไม้ละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หลอตเองมั้งช่วงแรกอะ
ศูนย์จุดศูนย์ห้า อันนี้จาก
ตอนที่เริ่มแข่งแรกๆเลยอะตอนพอร์ตห้าร้อยครับ
ทุน ห้าร้อยเหรียญนะ
ใช่ใช่แล้วมันก็พอเวลามันเป็นหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยไปเรื่อยๆรู้สึกผมจะมาได้เทรดได้บิตคอยมั้งเจ็ดแปดร้อยเหรียญพอร์ตเราบวกขึ้นมาพันพันกว่าเหรียญเนี่ยโอเคละก็คือเรามีมีส่วนกระสุนส่วนกำไรที่ที่เราจะเอาไป
อืม
overtrade ให้มันได้ผลตอบแทนสูงได้โดยที่เงินต้นเราอะอย่างน้อยก็คือมันไม่ขาดทุนกลยุทธ์ผมเป็นแบบนี้
อืม อืม อ๋อคือตอนจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยก็คือเทรดด้วยคุ้มหลอดปกตินี่แหละช่วงห้าร้อยเหรียญที่เป็นทุนใช่ไหมครับจนขึ้นมาถึง
อืม
หนึ่งพัน เหรียญก็คือประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าพันเหรียญหรือพันกว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับมีเงินให้มา
นะ
overtrade อะประมาณเจ็ดแปดร้อยหรือเกือบพันเหรียญอะไรอย่างงี้ละ
อืม ตอน overtrade เนี่ยก็คือพี่จำเนี่ยถ้าเอาไปเสี่ยงเนี่ยตรงกำไรที่มันเพิ่มขึ้นมาแล้วอย่างนี้ถูกไหมฮะถึงจะเอาไปเสี่ยง
ใช่ครับ ใช่ผมถึงผมถึงจะ overtrade ถ้าเกิดผมห้าร้อยผมไม่ overtrade <laughs> พอแป๊บเดียวก็ปลิวห้าร้อย
อันนี้คือ step แรกนะในการเริ่มปั้นพอร์ตถูกไหมฮะก็คือแบบจากทุนเราเนี่ยให้มันได้กำไรสัก
อืม ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน
อ่าอ่า
อ่าแล้วค่อยเอาส่วนที่มันเป็นกำไรเนี่ยไป overtrade เฉลี่ย อาร์ อาร์ อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
อาร์ อาร์ มันหนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อสามเป็นอย่างต่ำนะที่ผมใช้
เดี๋ยว หนึ่งต่อสามใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวเผื่อทางบ้านงงนะครับ
อ่า
อาร์ อาร์ ก็คือผลตอบแทนนะระหว่าง reward แล้วก็ความเสี่ยงนะครับ อย่างหนึ่งต่อสามเนี่ยก็หมายความว่าโอกาสได้ผลตอบแทนเนี่ยสามอ่าสามใช่ไหมครับ แต่เวลาขาดทุนเนี่ยขาดทุนแค่หนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า อาร์ อาร์ พอขั้นต่ำคือสามเท่าที่เคยเทรดมานี่ทำได้นี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ที่เคยทำได้มากสุดในการแข่งน่าจะหนึ่งต่อหกนี่ก็มี
โอ้หนึ่งต่อหก
ครับหนึ่งต่อหกหนึ่งต่อเจ็ด
จริงๆเยอะนะหนึ่งต่อหกนะ
ครับแต่แต่ว่าเทคนิคที่ผมใช้ win rate มันจะอาจจะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็เลย
โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ <laughs> ถ้าเทียบกับ
<laughs>
อาร์ นี่ไม่ต่ำนะครับ
มันมันคือคือโอกาสถูกถ้าถูกแล้วมันมันจะได้เยอะแต่ว่าโอกาสผิดมันมันก็จะมีพอสมควร
แต่ผมนับถือใจเลยตรงที่ว่าทนถือให้มันแบบว่าถึงเป้าหมายเนี่ยพี่จ้ามีเทคนิคในการแบบอดใจยังไง
อือฮึ คือของผมอะบางไม้ที่ที่ผมปิดก่อน ที พี ก็มีนะเพราะว่าผมจะมี tail trailing stop ยก
อ๋อใช้เทคนิค
stop loss ขึ้นไป
trailing stop ใช่ไหมฮะ
อ่าครับหรือหรือบางจังหวะมีหลายไม้เหมือนกันที่ผมเข้าไปแล้วบวกไปแล้วแล้วมันวิ่งลงมากิน trailing stop ผมแล้ววิ่งขึ้นต่อ
อันนั้นก็ อันอันนั้นถ้าเกิดเจอเจอเหตุการณ์อย่างนั้นทำยังไงแบบไล่ไล่ตามไหมหรือยังไง
เคยไล่เหมือนกันครับแล้วก็โดน
อ๋อโดน
อ่าครับถ้าถ้าถ้าเจอก็อ่าสิ่งที่ควรทำที่สุดเวลาเจองั้นก็คือหา setup ครั้งต่อไป เรามองความเสี่ยงกับกับระยะ ที พี แล้วมันคุ้มค่า
<laughs> อ๋อ
อ่าไม่ไม่ควรไปเข้าแบบ
ไม่ควรไปเข้ามั่วซั่วละใช่ไหม
อ่าใช้ใช้อารมณ์ <laughs> ครับ
เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเป็นนะเพราะแสดงว่าถ้าเกิดโดน
อือฮึ
เอส แอล หน้าทุนหรือโดน trailing stop แล้วเนี่ยก็คือหาหน้าเทรดครั้งต่อไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ว่าคือรอรอให้มันพักตัวครั้งต่อไปครับสมมุติเราเราจะแล้วเราเราเล่น long ใช่ไหมครับอ่าพอมันขึ้นไปมันก็ต้องมีจังหวะพักใช่ไหมที่มันตรงกับหน้าเทรดเราครับ
อื
ก็ไปหาเข้าตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นอ่ะ
ม
S เอส แอล เรามันจะไม่ไม่ไกลถ้าถ้าเราได้กำไรน้อยอ่ะถึงพอเราไปเข้าตอนที่ที่มันพักตัวรอบรอบต่อไปอะคือกำไรมันมีบางส่วนมันวิ่งไปแล้วใช่ไหมเราได้กำไรน้อยอะดีดีกว่าเราต้องดีดีกว่าเราขาดทุนถ้าเกิดมันมันวิ่งแสกหน้าแล้วเราไปเข้าเลยบางทีเราอาจจะขาดทุนถ้าเกิดว่ามันวิ่งหลอกแล้วมันวิ่งลงมาอีกเนี่ย
อ่า อืม เหมือนเห็นตัวเองเลย
เออ อ่า
<laughs> นะพูดอย่างนี้เหมือนเห็นตัวเองเลย
คือคือได้กำไรน้อยดีกว่าขาดทุน มันเป็นเหมือนเราต้องตัดสินใจตั้งตั้งแต่แรกครับว่าว่าเราเราจะเทรดสไตล์ไหน ถ้าเกิดเราจะเทรดแบบอ่า run trend กินกิน อาร์ อาร์ หลายๆอย่างแล้วคือเราก็ต้องทำใจไว้แล้วว่ามันต้องมีจังหวะพักจังหวะย่ออะไรบ้าง ซึ่งซึ่งบางทีมันย่อมาแล้วกำไรเราหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็มีนะครับ
โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หมายถึงที่เราไป trailing stop อ่ะผมก็บอกเลยไม่ได้ก็คือทำใจครับ
มันเหมือนว่า
คือคือเหมือนเหมือนเราเราเลือกมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะเลือกสไตล์นี้
มันต้องแลกไหม เออเออ
ถ้าตลาดมันง่ายแบบแบบที่ที่ที่มันเป็นตามเราทุกอย่างมันก็ป่านนี้เรารวยกัน
รวยนะครับ
ครับ
เป็นแบบยืนคู่กับอีลอนมัสก์แล้วอยู่กับวอร์เรนบัฟเฟตต์แล้วนะ
อ่า อ่า ครับ เออ ครับมันมีนั่นน่ะเราเราต้องเลือก
เกริ่นมาแล้วนิดนึงว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ down ลงมาเหมือนกัน
ครับ
อันนั้นอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่ไปถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วและตอนที่ down ลงมาเนี่ยตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึง down แล้วเห็นว่า down อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่อันนี้ทำยังไง
คือพอเรามีอ่ากำไรเยอะแล้วเนาะ
ครับ
เราก็มีอีโก้เราคิดว่าเรารู้ว่าตลาดมันจะวิ่งยังไงอะ
อืมเหมือนแบบเรามองตลาดออกละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า เรามีอีโก้อ่าแล้วพอมันมีจังหวะเราตั้ง ที พี ไว้แล้วตลาดอะแล้วทองอะนะผมผมเทรดทองอยู่มันวิ่งไปไปไม่ถึง ที พี เราขาดอีกน่าจะสักหนึ่งร้อยจุดมั้งครับเหรียญหนึ่งเนาะอ่าร้อยจุดพอมันแล้วมันก็วิ่งลงมาชนอ่า
โอ้
trailing stop ที่ผมตั้งไว้จาก จากเดิมที่ตอนแรกมันบวกอยู่ห้าหกร้อยเหรียญอะพอมันวิ่งลงมาชนอะมันเหลืออยู่บวกประมาณร้อยกว่าเหรียญร้อยสองร้อยเหรียญรู้สึกมีอารมณ์อยากจะเอาคืนในที่ส่วนต่างที่เรากำไรเราหายไปครับ
อืม
อ่าเราก็ไปเทรดแบบคราวนี้มั่วเลยแบบไม่ไม่ได้เข้าตามตาม setup เราเราเข้ามั่วแบบแบบคิดว่าเอ้ยตรงนี้มันมันน่าจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
อ่ามันจะวิ่งกลับไปได้อะไรอย่างงี้โอ้
แล้วมันก็โดนจากจากโดนครั้งหนึ่งแล้วก็กลายเป็นโดนสองสามสี่ห้าครั้ง
โหต่อต่อเนื่องเลยแหละ
อ่าต่อเนื่องกันใช่ใช่ก็คือเหมือนเหมือนเมาหมัดนะครับตอนนั้นอ่ะอ่า
อืมโหอาการเมาหมัด
<laughs> เมาหมัด
เป็นอย่างนี้นี่เอง
พอพอโดนแล้วอยากเอาคืนแล้วก็พยายามไปไปเข้าไปเทรดในจังหวะที่มันมันไม่ใช่หน้าเทรดเราอะ
อันนี้เป็นหลายวันไหมฮะ
สองสองสามวันครับ
โอ้โหสองสามวัน
ใช่เมาแบบตอนตอนนั้นพอร์ตผมน่าจะลบไปประมาณสองถึงสามพันสองสามพันเหรียญครับภายในอาทิตย์นั้นอ่ะ
โอ้ก็ถือว่าดอดาวก็น่าจะพอสมควรอยู่
เกือบเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบ
โอ้โห ตอนนั้นแบบว่าเรามีความรู้สึกยังไงบ้างฮะหลังจากที่แบบว่าพูดเราทำไปได้ขนาดนี้แล้วแต่มันลงมาเหลือครึ่งหนึ่ง
ตอนนั้นก็คือคือกว่าที่ที่เราจะรู้สึกแบบว่าพอแล้วก็คือมันมันเป็นปิดเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อ๋อตลาดเบรกพอดี
<laughs> เดี๋ยวคนนี้ คือคือเรามีเวลาได้พักได้ได้ได้หยุดแบบตั้งสติว่า
เออ เออเหมือนมีระฆังนะ
อ่ามีระฆังว่าเอ้ยหมดหมดยกแล้วอะไรเงี้ยได้ทบทวนตัวเองว่าที่ที่ผ่านมาทำอะไรลงไปอะไรเงี้ยครับตอนนี้พอร์ตมัน
เคาะหน่อย
drop ลงไปครับก็เหมือนคนทั่วไปแหละก็คือรู้สึกเหมือนคนเศร้าอะครับเหมือนไม่อยากทำอะไรไปสักประมาณวันสองวันอะเหมือนอยากจะอยู่นิ่งๆนั่งนิ่งๆนอนนิ่งๆอะไรครับแบบ
อืม อืม ไม่ทำอะไรละนอน
อ่า นอนทบทวนตัวเองเหมือนทำอะไรก็ไม่มีความสุขครับประมาณนั้น
อืมกลับมาได้ยังไงครับ
ก็คือเราก็เริ่มเริ่มใหม่ครับก็คือคือส่วนหนึ่งอ่ะนอกจากพอร์ตมันมันบวกไปมันก็ยังพอมีกำไรเหลือเนาะใช่ไหมครับตอนนั้นผมรู้สึกจะเหลือประมาณสี่สี่พันเหรียญสามพันสี่พันเหรียญเนี่ย
อันนี้ต้องบอกนะทุนจากห้าร้อยนะครับห้าร้อยเหรียญนะ
อืม อ่าครับ ตอนนั้นเราก็ไม่เป็นไรเราตั้งสติมาใหม่ก็คือคือคือเราอะเชื่อเชื่อในในวิชาในเทคนิคที่เราใช้แล้วก็ทุนเรายังมีมันแล้วแล้วก็ที่สำคัญมันยังเป็นกำไรอยู่อ่าเราก็ต้องพยายามเหมือน reset ตัวเองอะครับ reset ตัวเองให้ลืมเทรดครั้งที่ผ่านมาที่มันผิดพลาดอ่ะ
โอ้นี่
ก็คือเราเราเราก็รู้แหละมันผิดพลาดแต่เราต้องลืม
ยากนะอันนี้
อ่าลืมแล้วก็เริ่มเริ่มต้นใหม่คิดซะว่าที่ผ่านมามันมันก็เป็นแค่เทรด
อืม
ครั้งที่ผ่านๆมา
อันนี้คือแบบว่าอาทิตย์ถัดมาหลังจากเสาร์อาทิตย์นั้นเลยไหมฮะที่กลับมาตั้งตัวได้หรือว่าก็มีพักหยุดเทรดไปพักแป๊บหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อก็อาทิตย์ต่อมาเลยครับคือมันมีจังหวะก็คือเข้าหาจังหวะเข้าเลย
โอ้ โอ้ถึงจริงๆอันนี้น่าจะมาจากประสบการณ์ด้วยไหมฮะที่แบบฟื้นกลับมาเร็วขนาดนี้พูดถึงสภาพจิตใจหรืออะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับมามาจากประสบการณ์ด้วย
ถ้าเป็นมือใหม่นี่พี่จำคิดว่าน่าจะต้องเยียวยานานไหม
อ่า
<laughs> ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้คือคือแต่ก่อนอ่ะถ้าถ้าเป็นผมถ้าเกิดผมไม่ได้เข้าแข่งอ่ะผมอาจจะหยุดหยุดเทรดไปเลยอีกอีกเป็นอาทิตย์ก็ได้นะ
โอ้เหรอฮะ
อ่าแต่ว่าพอเวลามันเข้ามาเข้ามาในการแข่งอ่ะจะมีเรื่องของความกดดันที่เราต้องทำ performance ผมผมก็เลยยังเทรดอยู่
อืม
<laughs> เทรดต่อ
โอ้โหถือว่าใจแข็งนะ
<laughs> อืม
<laughs> เพราะจริงๆตอนนั้นก็น่าจะอยู่อันดับต้นๆอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับก็คือพอหลังจากที่ผมขึ้นขึ้นไปพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วหลังจากนั้นผมจะ drop ลงมาที่สามที่สองที่สี่อะไรเงี้ยอยู่ต้นๆตรงนั้นซึ่งซึ่งมันเป็นตัวทำให้เหมือนเหมือนเหมือนกดดันเรานิดนึงว่าเอ้ยต้องต้องสู้ต่อนะอะไรเงี้ยอ่า
อ่าต้องแบบอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ต้องสู้ต่อเพราะว่าก็คือเราส่วนหนึ่งก็คือเราเชื่อในเทคนิคเราด้วยอืม
อ๋อ ก็เรียกว่าบรรยากาศการแข่งขันนะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันจะต่างจากเทรดเองคนเดียวนิดหน่อย
อ่าครับ
เราเดียวเราจะเห็นเพื่อนและด้วยระยะเวลาการแข่งที่กระชั้นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันนานเหมือนกัน
อืม สองเดือนนี้ก็คือแบบว่าโฟกัสตลอดเลยไหมฮะหรือว่าพอขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งแล้วก็เออพักแป๊บหนึ่งแล้วกันอะไรอย่างงี้ feeling ตอนนั้นเป็นยังไง
อ่าโฟโฟกัสตลอดครับถ้าผมไม่โฟกัสตลอดผมหยุดตั้งแต่เดือนแรกผมก็ยังชนะ <laughs> ผมยังกลับมาคิดตัวเองเลย
ก็ถือว่า
เหนื่อยทำไมวะเนี่ย
<laughs> ถือว่า แบบว่าเป็นคนที่แบบมีวินัยนะพูดถึงเพราะว่าหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าขึ้นมาอันดับต้นๆละหายไปก็มี
ผมก็ยัง เอ็ม เอ็ม อยู่ก็ก็ยังคิดเสมอว่าเอ้ยถ้าพลาดเนี่ยมันก็ยังมีเงินทุนให้อ่าที่ยังสามารถแก้ตัวได้อีกก็คือผมจะไม่แบบ all in ไม่ไม่ all in อะไรเงี้ยแบบแก้ตัวไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือไม่ไม่ทำอย่างนั้น
เล่าให้แบบเพื่อนๆทางบ้านฟังนิดนึงว่าแบบก่อนที่มาถึงจุดเนี้ยเออเคยเจอเหตุการณ์ล้างพอร์ตพอร์ตแตกมาเหมือนกันตอนนั้นแบบเทรดอะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วเรารู้สึกยังไง
ครับ ที่ล้างพอร์ตเลยก็รู้สึกจะปีปีที่แล้วมั้งครับ
อ๋อไม่นานนะ
ใช่ใช่ปีที่แล้วเนี่ยแหละผมปั้นพอร์ตจากสามพันไปหมื่นเหรียญหมื่นกว่าหมื่นสองหมื่นสามนี่แหละแล้วแล้วผมก็ถอนกำไรออกมาแล้วก็เอาหมื่นหนึ่งอะที่กำไรอะไปเทรดแล้วปรากฏไอ้ไอ้หมื่นหนึ่ง
โอ้ เยอะนะครับเนี่ย อืม
<laughs> สุดท้ายหมดเลยหายหมดเลย
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่จำตอนนั้น
ตอนนั้นก็ก็เป็นเพราะว่าช่วงที่ผมได้กำไรอ่ะมันเป็นช่วงที่ตลาดเป็นเทรนใช่ไหมภาวะพักตัว sideway อ่ะผมไปเทรดช่วงนั้นแล้วก็น่าจะเหมือนกับข้อผิดพลาดของเทรดเดอร์ทั่วๆไปพอเวลาโดนก็พยายามจะไปเอาคืนโดยที่บางทีเอาคืนก็พยายามจะเบิ้ลล็อตอะไรเงี้ย
อืม อ่า
อ่ามันเพื่อมันจะได้ได้คืนเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
อันนั้นเทรดทองป่ะหรือว่าเทรด
เทรด ยู เอส ร้อย
อ๋อ ยู เอส ร้อย
ที่ได้มาก็ได้จาก ยู เอส ร้อยแล้วก็เสียคืนมาในยู
อ๋อสี่ไม่ใช่ยู
เอสร้อย
เอสร้อย
<laughs> แล้วตอนนั้นพอผมกำไรหายไปหมดอ่ะผมไม่ได้คือผมไม่ไม่ไม่ดูกราฟไปเลยประมาณพักไปประมาณ สามสี่ เดือนเลย
โอ้
อ่าตอนนั้น fail fail
หลายคน
อืม
ถ้าผ่านมาถึงจุดที่แบบเริ่มทำกำไรเยอะๆได้ครั้งแรกน่าจะต้องมีประสบการณ์ประมาณนี้เหมือนกันเนาะ
ครับก็ก็เลยเป็นที่มาว่าอ่าทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรื่องเรื่องการหยุดแล้วก็การ เอ็ม เอ็ม เนี่ยมันมันสำคัญนะบางบางทีสำคัญกว่าเรื่องเรื่องเทคนิคที่เราไปเรียนมาอีก
คือเทคนิคเนี่ยทำให้เราแบบกำไรนะแต่เเอ็ม
ครับ
เอ็ม เนี่ยคือแบบทำเราอยู่ได้
ให้เราละ
<laughs> ไม่ตาย
อ่าให้เรารักษาพอร์ตให้มันเติบโตไปเรื่อยๆครับอ่าอาจจะน้อยอาจจะเติบโตช้าแต่ก็ก็ยังดีกว่าล้าง
อืม ก็จริงนะ <laughs> ถ้าเทรดคือแบบถ้าสมมุติเราเทรดไปหมื่นเหรียญแสนเหรียญแล้วสุดท้ายกลับมาเหลือศูนย์จริงไม่เหมือนไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
<laughs> อืม ใช่ใช่เหมือนเหมือนเราเสียเวลาฟรีอืม
นะ อันนี้หลายคนอาจจะลืมนึกไปนะว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องลงทุนไปด้วยก็คือเรื่องของเวลา
อ่าครับ
นะครับเวลาความเครียดต่างๆนะที่เราต้องมาดูหน้าจอดูกราฟอะไรอย่างเงี้ยหลังจากผ่านสมรภูมิแข่งเทรดเนี่ยมาประมาณสองเดือนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่แบบชนะได้ที่หนึ่ง
อืม อืม จริงๆก็ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งหรือว่าอะไรนะผมผมรู้สึกว่าเป็นเพราะว่าที่เราได้ผลตอบแทนสูงกว่าคนอื่นอ่ะเป็นเพราะว่าตลาดมันให้คนที่เทรดมาสักพักจะรู้ว่าคือเราเราไม่สามารถไปบังคับตลาดให้มันวิ่งตามอะไรเราได้แต่เพียงเพียงแต่ว่าเราเทรดตามหน้าเทรดเราทำหน้าที่ของเราในการเทรดอะให้มันดี
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็คำตอบอยู่ที่ตลาดเองว่าว่ามันจะให้หรือเปล่าอ่า
ก็เหมือนโฟกัสที่หน้าเทรดของเรา
ครับโฟกัสที่ตัวเองอะครับ
โฟกัสที่ตัวเอง
อ่าส่วนตลาดจะให้ผลตอบแทนเยอะน้อยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของตลาด <laughs> แต่ก็ถามว่าดีใจไหมก็ดีดีใจครับอ่าดีใจ
ดีใจไหม <laughs> อันนี้อยากให้พี่จำแบบแชร์ให้ฟังหน่อยว่าการแข่งเนี้ยตลอด สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยให้อะไรกับพี่จำบ้างมาทำให้พี่จำได้พัฒนาตัวเองหรือพัฒนาหน้าเทรดยังไงบ้าง
สำหรับผมก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากจากการแข่งในครั้งนี้จะเป็นในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดการจัดการกับอารมณ์ผมว่าตรงจุดเนี้ยสำหรับผมมันสำคัญกว่าเรื่องหน้าเทรดเรื่องเทคนิคที่ใช้ในการเทรดผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าถ้าเกิดสมมติวันนี้เราเทรดเสียไปแล้วอะถ้าเกิดว่ากราฟมันไม่วิ่งมาเข้าหน้าเทรดแล้วอะเราก็ไม่ต้องพยายามจะไปขวนขวายเทรดมันเพราะว่าตลาดนะครับมีเวลาให้คุณเทรดตลอดไปสิ่งสำคัญคือเงินทุนนี่แหละคือถ้าเกิดเงินทุนคุณยังอยู่อะแล้ววันนี้คุณอาจจะเห็นคนอื่นเขาเทรดได้ได้กำไรเยอะแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าเทรดของคุณอะเพราะสุดท้ายโอกาสที่จะโดนอะมันจะจะมีมากกว่าคือเราเก็บเงินทุนเราอะไว้ไปเทรดวันหลังที่มันจังหวะมันโดนหน้าเทรดเราดีกว่า
หน้าเทรด ตลอด ที่ได้หนักๆเลยก็คือเรื่องของจิตวิทยาใช่ไหมพี่
ครับ
เราต้องมั่นคงกับหน้าเทรดของตัวเองวิธีของตัวเองนะ
ต้องจัดการความโลภตัวเองครับเพราะว่าทุกคนก็
เออ
<laughs> คืออยากจะได้ทุกไม้อะไรประมาณนั้นนะครับอ่า
อืม ถ้าเกิดสมมติมือใหม่นะครับหรือว่ามือเก่าที่อยู่ในตลาดมานานแล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทียังเทรดก็ยังขาดทุนไม่ไปไหนพี่จำมีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้าง
ผมแนะนำว่าตอนตอนเริ่มต้นนะครับควรควรจะใช้เงินน้อยๆก่อนเห็นคนอื่นเขาได้ไม้แล้วเป็นแสนเป็นอะไรเงี้ยอย่าอย่าเพิ่งไปโลภ <laughs> คิดว่าเราจะได้อย่างนั้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าก่อนเขาจะมายืนจุดนั้นนะเขาผ่านอะไรมาก่อนอ่า
เขาอาจจะเคยเสียเป็นล้านก็ได้
หรือบางคนอาจจะ อ่าหรืออาจหรืออาจจะเป็น
ถูกไหม
Photoshop หรือเปล่าไม่รู้
โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็ง่ายด้วยนะครับ
<laughs> อ่าใช่ใช่ครับแล้วที่สำคัญก็คือต้องต้องมีความรู้อ่าเรื่องเทคนิคถึงถึงผมจะบอกว่ามันอาจจะไม่สำคัญเท่าเรื่องจิตวิทยาเรื่อง
อ่า
Money Management อ่ะแต่ก็คือมันเหมือนเป็นอาวุธให้คุณแล้วกันใช่ไหมสมมติเราจะไปออกรบเนี่ยเราก็ต้องมีอาวุธมีมีดสั้นมีปืนสั้นอะไรเงี้ยคือเราเราไม่รู้หรอกว่าเราไปรบเราจะชนะหรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่มีอาวุธอ่ะ
ตายแน่นอน
<laughs> เราตายแน่นอน
<laughs> โดนตลาดตัดแน่นอน
<laughs> ใช่ครับ
พี่จำเริ่มศึกษายังไงเพราะบางทีองค์ความรู้ในตลาดมันมันเยอะเนาะยิ่งสมัยเนี้ยแบบไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยอ่ะ
อือฮึ เยอะครับ อ่าถ้าถ้าเป็นผมในตอนนี้นะผมแนะนำว่าควรจะเริ่มจากเรื่องจิตวิทยาก่อนแต่ตอนสมัยผมอ่ะผมก็เข้าเทคนิคเลย <laughs> อ่า
ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่ามัน
เหมือนเหมือนกับ
เข้าถึงง่ายเลย
อยากเรียนอยากรู้เร็วๆเพื่อไปหาตังค์เร็วๆอะไรประมาณนั้น
อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นผมในตอนนี้ผมอยากจะแนะนำว่าเอ้ยควรจะรู้จิตวิทยาก่อนจะได้รู้ตัวเองรู้ว่าตลาดอ่ะมันมันเล่นกับความโลภของคนยังไงคือถ้าเราแบบบริหารความโลภแล้วเราดูตามความเป็นจริงดีๆอ่ะพอร์ตไม่แตกอะครับต้องพยายามอยู่ให้รอดก่อนแล้วค่อยไปคิดถึงกำไร
step แรกนะต้องอยู่ในตลาดให้ได้ก่อน
อ่า
อาจจะเดือนหนึ่งปีหนึ่ง
ถ้าเราอยู่ไม่ได้เนี่ยคือเราเราไม่มีเงินทุนแล้วอะใช่ไหมคือเงินทุนเรามันเหมือนกระสุนนะครับที่จะเอาไปออกรบอะ ถ้าเราไม่มีกระสุนเนี่ยเราเราไปออกรบไม่ได้
อืม โดยเขายิงอย่างเดียว
<laughs> อ่าครับ
นะพี่จ้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่ก็คือการแข่งเนี้ยมันก็คือต้องเทรดเก่งอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเงื่อนไขอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องใช้พอร์ตของโบรกเกอร์ QRS นะครับ
ครับ
อันเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จำน่าจะได้เทรดพอร์ตของ QRS เนี่ยประมาณช่วงแข่งเทรดอยู่แล้วอยากให้พี่จำเล่าความประทับใจในการใช้พอร์ตของ
อืม
QRS เนี่ยในการเทรดหน่อย
ที่ผมได้ลองเทรดกับโบรก QRS มา ตั้งแต่เริ่มแข่งจนถึงตอนนี้ก็น่าจะ สองสาม เดือนนะครับ คือแต่ก่อนอ่ะผมเคยเทรดอ่ะโบกโบกหนึ่งคือช่วงช่วงข่าวหรือช่วงอะไรที่ที่ที่มันที่มันมี
โอเคบอกสิเลย
volume เยอะๆอ่ะบางทีมันจะมีมีไส้มีอะไรแบบไปกิน stop loss เนี่ยครับเราต้องทำเรื่องร้องเรียนไปแบบเอ้ยอันนี้มันเป็นความผิดพลาดของกราฟของอะไรเงี้ยซึ่งมันเสียเวลาใช่ไหมฮะตลอดระยะเวลาประมาณ
อืม
สาม เดือนที่ที่ผมเทรดกับทาง QRS เนี่ยผมไม่ไม่เจอปัญหาทำนองนี้เลย
โอ้นี่ก็คือเรื่องที่แบบประทับใจเลยก็คือเรื่องของกราฟช่วงข่าวเท่าที่พี่ใช้มาสองสามเดือนเนี่ยเรื่อง
อืม อ่า
spread เป็นยังไงบ้างครับ
spread ช่วงข่าวไม่ว่าจะช่วงข่าวหรือช่วงที่กราฟวิ่งหรือหรือมีอีเวนต์อะไรให้กราฟวิ่งอ่ะผมผมสังเกตที่ผมใช้นะอย่างเช่นผมเทรด ยู เอส ร้อยเงี้ย spread จะคงที่เกือบตลอดเลย
อ่ะคงที่ที่นี้ก็คือมีขยับบ้างเป็นปกตินะแต่ไม่ใช่แบบอยู่ดี
อ่า อ่าขยับบ้าง ก็คือมันมันมันจะไม่ spread จะไม่ถ่างอะครับก็คือมันจะค่อนข้างคงที่
อ่าอ่า อย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า QRS มีการจัดแข่งเทรดครั้งถัดไปนี่พี่จำสนใจมาป้องกันแชมป์ไหมครับพี่
ครับ โอ้แน่นอนครับ
โอเค <laughs> นะ
<laughs> รายรายการดีๆอย่างนี้คือคนแข่งอ่ะมีแต่ได้นะครับจริง
เพราะว่าเทรดเองก็ก็ได้กำไรอยู่แล้วถูกไหม
ๆอ่า ก็คือคุณเทรดเองอ่ะคุณก็ได้กำไรอยู่แล้วอันนี้แบบถ้าเกิดเทรดแล้ว performance ดีคุณก็อาจจะได้โบนัสเป็นเงินรางวัลตอบแทนไปด้วยอันนี้ผมพูดผมพูดในมุมของคนแข่งเอง
ใช่
<laughs> ไม่ไม่ได้พูดใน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 มุมของการเป็นอ่าเป็นโบรกเกอร์นะครับซึ่งซึ่งเวลาผมใช้อะไอ้ที่ผมพูดมาผมคิดอย่างนั้นจริง
อืม ก็เรียกว่าเทรดเดอร์ที่เข้ามาแข่งเทรดอะจริงๆมันก็ได้หลายอย่างนะพี่นะ
ๆครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของการได้ขัดเกลาฝีมือตัวเองด้วยขัดเกลาอารมณ์ด้วยนะครับจะได้เห็นตัวเองมากขึ้นเวลาเราอยู่ในสนามนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องของรางวัลต่างๆนะครับอันนี้ก็มีให้อยู่แล้ว
อือฮึ ครับ อ่าเป็นเป็นโบนัส
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณจามมากนะครับที่มาแชร์เรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็ประสบการณ์การเทรดให้กับผมแล้วก็เพื่อนๆในออนไลน์ได้ฟังกันก็หวังว่าการแข่งรอบหน้านะจะได้เจอคุณจามอีกสำหรับวันนี้ผมอาจารย์เชวิตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผม สวัสดีครับขอบคุณครับ